สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่อง ที พี คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ จะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆ วันนี้เรามากันที่จังหวัดจันทบุรี กับที่ดินสวย ใกล้ทะเล ใกล้หาดเจ้าหลาวเพียง สองร้อย กว่าเมตรนะครับ มีหาดทรายที่สวยงาม เป็นหาดทรายที่กว้างและก็ยาวด้วยนะครับ มีน้ำทะเลที่ใส อยู่ในแหล่งท่องเที่ยว อยู่ใกล้หาดอีกหลายแห่งนะครับ อยู่ในย่านรีสอร์ท โรงแรม ร้านอาหาร เป็นสถานที่ท่องเที่ยวและพักผ่อนที่ขึ้นชื่อของจังหวัดจันทบุรีนะครับ ส่วนด้านหน้าของแปลงที่ดินนะครับ ก็ติดถนนสายเฉลิมบุรพาชนทิศ เป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่เลียบชายทะเล ฝั่งตะวันออกที่สวยงามนะครับ โดยมีจุดเริ่มต้นตั้งแต่อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ผ่านเข้าสู่จังหวัดระยอง บริเวณอ่าวไข่ จากนั้นเข้าสู่จังหวัดจันทบุรี มาสิ้นสุดที่บ้านแหลมสิงห์นะครับ และยังดำเนินการก่อสร้างต่อไปอีก จนไปถึงจังหวัดตราด ได้รับฉายาว่า ซีนิกรูท ที่หมายถึงเส้นทางที่สวยงามนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยนะครับ ด้านหน้าติดถนนบุรพาชนทิศ ส่วนด้านหลังติดถนนลาดยางชนบทนะครับ มีภูเขาอยู่ใกล้ๆ เป็นที่ดินจัดสรรแบ่งล็อกตามผังที่เห็นนะครับ ส่วนถนนบุรพาชนทิศ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นฝั่งทางด้านขวา ถ้าเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดินนะครับ อยู่ใกล้อำเภอท่าใหม่ ยี่สิบ กิโล จังหวัดจันทบุรี สามสิบ กิโลนะครับ อยู่ใกล้ตลาดนัด ตลาดอาหารทะเลเพียง สามร้อย เมตรนะครับ วันนี้เรามีที่ดินมาเสนอ สอง แปลงนะครับ แปลงที่หนึ่งก็คือแปลงนี้นะครับ ส่วนแปลงที่สองก็จะอยู่ด้านหลังติดภูเขานะครับ เป็นลานกางเต็นท์ ด้านหน้าของแปลงที่สองก็จะติดถนนลาดยางชนบท ซึ่งเป็นถนนลาดยางด้านหลังแปลงที่ดินแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีทั้งหมด สิบสอง ไร่ สอง งาน สิบสามจุดเก้า ตารางวานะครับ ได้จัดสรรแบ่งล็อกไว้ทั้งหมด สิบสอง ล็อกนะครับ ส่วนด้านหน้าที่จัดไว้ติดถนนบุรพาชนทิศนะครับ สี่ไร่ หนึ่งงาน สาม ตารางวานะครับ บริเวณพื้นที่ของแปลงที่ดินนะครับ ได้ถมที่ดินเสมอถนนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งแปลงนะครับ ส่วนราคาของแปลงที่ดินด้านหน้า สี่ไร่หนึ่งงาน สามตารางวานะครับ ที่ติดถนนบุรพาชนทิศ ราคาไร่ละ แปด ล้านบาทนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ราคาไร่ละ หก ล้านบาทนะครับ จัดไว้ด้านหลังเนี่ยมีทั้งหมด สิบ ล็อกนะครับ เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง งานขึ้นไปนะครับ หนึ่ง งานขึ้นไปมีอยู่ หนึ่ง ล็อกนะครับ อีก เก้า ล็อกก็จะเป็นไร่ละ สอง งานนะครับ ส่วนอีกด้านหลังนะครับที่ติดถนนลาดยางด้านหลังนะครับ จะมี หนึ่ง ล็อก หนึ่ง ไร่ สาม งาน สามสิบเจ็ด ตารางวานะครับ ราคาก็อยู่ที่ไร่ละ หก ล้านบาทนะครับ ส่วนตำแหน่งพิกัดที่ดินนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีนะครับ การเดินทางมาก็สบายๆง่ายๆนะครับ ท่านมาที่หาดเจ้าหลาวนะครับ ก็จะเห็นที่ดินของเราแปลงนี้นะครับ ที่ดินแปลงที่หนึ่งนะครับ คือที่ดินแปลงนี้ซึ่งอยู่ด้านหน้าติดถนนบุรพาชนทิศนะครับ เนื้อที่ สี่ ไร่ หนึ่ง งาน สาม ตารางวา ด้านหน้าติดถนนบุรพาชนทิศ สามสิบเจ็ดจุดเจ็ด เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางซ้าย ถ้าหากเรายืนหันหน้าเข้าหาแปลงที่ดิน ก็คือฝั่งทางด้านนี้นะครับ จะติดถนนโครงการกว้าง ห้า เมตรนะครับ ซึ่งยกให้เป็นถนนสาธารณะนะครับ ความยาวด้านข้างฝั่งทางซ้าย ความยาวประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดห้า เมตรนะครับ ส่วนด้านข้างฝั่งทางขวา ความยาวก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดห้า เมตรนะครับ ส่วนด้านหลังเราจะเดินไปดูกันนะครับ ความยาวด้านหลังนะครับ ประมาณ สามสิบห้าจุดเจ็ด เมตรนะครับ ทางทีมงานของเราได้ลงพื้นที่ถ่ายทำคลิปวิดีโอกันในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตอนเช้าเวลาประมาณ หกโมงถึง เจ็ดโมงเช้านะครับ อากาศดีมาก บนภูเขา ต้นไม้ก็จะเขียวงามเขียวขจีอยู่นะครับ แล้วก็ช่วงฤดูตอนนี้นะครับ ก็เป็นฤดูของผลไม้เป็นทุเรียนนะครับ มีนักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อนมาเที่ยวนะครับ ทำให้โรงแรม รีสอร์ท ที่พักแถวนี้เต็มกันทุกๆวันนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ เหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินที่จะทำธุรกิจหลายๆอย่างนะครับ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการทำรีสอร์ท ทำโรงแรม ทำลานกางเต็นท์ ทำร้านอาหารนะครับ และธุรกิจอื่นๆ อยู่ในบริเวณแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อยู่ใกล้ทะเล อยู่ใกล้หาดเจ้าหลาวเพียง สองร้อย กว่าเมตรเท่านั้นเองนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่สวยงามมากนะครับ ท่านสามารถที่จะซื้อยกแปลงได้เลยนะครับ ทั้งหมด สิบสอง ไร่ สอง งาน สิบสามจุดเก้า ตารางวานะครับ เป็นที่ดิน มีไม่กี่แปลงในหาดเจ้าหลาวที่เหลืออยู่นะครับ แปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่สวยมากๆนะครับ มีถนนติดสองด้านนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นหลักเขตแดนนะครับ ซึ่งเป็นแปลงที่หนึ่งและก็เป็นแปลงจัดสรรนะครับ บริเวณพื้นที่ตรงนี้เป็นแปลงจัดสรรนะครับ มีทั้งหมดตรงนี้ สิบ ล็อก ล็อกละหนึ่งงาน มีหนึ่งล็อก ล็อกละสองงาน มีเก้าล็อก ราคาไร่ละ หก ล้านบาท ตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดที่ได้จัดล็อกไว้ สิบ ล็อกนะครับ ได้ถมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านสามารถมาทำสิ่งปลูกสร้างได้เลยนะครับ ที่ดินถมไว้อัดแน่นแล้วนะครับ สิ่งปลูกสร้างที่เรามองเห็นนะครับ เป็นแคมปิ้ง เป็นตู้คอนเทนเนอร์นะครับ เป็นออฟฟิศ เป็นบ้าน ซึ่งผู้เช่ามาเช่าทำลานกางเต็นท์นะครับ ถ้าหากมีการซื้อขายที่ดินกันเกิดขึ้นนะครับ ผู้เช่าพร้อมที่จะคืนพื้นที่ให้ได้โดยทันทีเลยนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถลงดูพื้นที่จริงได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะครับ ส่วนโฉนดแบ่งแยกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมโอนทุกแปลงนะครับ ที่ดินสวยมากนะครับ ทำการเกษตรก็ดีนะครับ เหมาะสำหรับปลูกพืช ปลูกผลไม้นะครับ บริเวณพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ เป็นที่รู้กันดีว่าเป็นพื้นที่ที่ปลูกผลไม้ได้ดีนะครับ ยิ่งเป็นทุเรียนนะครับ ยิ่งให้ผลผลิตดี รสชาติดีอร่อยนะครับ อากาศดีอยู่ใกล้น้ำทะเลนะครับ ช่วงเวลาที่เราไปถ่ายทำนะครับ ฤดูในจังหวัดอื่นๆนะครับ ก็จะดูแห้งแล้งนะครับ แต่ส่วนจังหวัดจันทบุรีนะครับ ก็จะมีอากาศที่ดีนะครับ พื้นดินก็ยังชุ่มชื้นนะครับ ทำให้ต้นไม้เขียวงามนะครับ ผลไม้นะครับ ก็ให้ผลผลิตอย่างดีนะครับเราจะเดินออกไปด้านหลังแปลงที่ดินของเรานะครับ ที่ติดกับถนนลาดยางชนบทนะครับ แล้วก็จะเดินไปที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่อยู่ติดกับภูเขานะครับ สี่ไร่กว่าๆนะครับ เป็นลานกางเต็นท์ที่สวยงามมากนะครับ อยู่บนเนินเขาเลยนะครับ น้ำประปาไฟฟ้ามีให้ครบนะครับ มีทั้งด้านหน้า มีทั้งด้านหลังนะครับ ท่านสามารถขยายต่อใช้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงถนนซึ่งอยู่ด้านหลังติดกับแปลงที่ดินของเราแล้วนะครับ ถนนเส้นนี้เป็นถนนลาดยางชนบทนะครับ ก็เข้าออกได้หลายเส้นทาง ที่ดินของเราแปลงนี้ เข้าออกได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ถ้าหากเราเดินทางไป บนถนนเส้นนี้นะครับ วิ่งออกจากทางด้านนี้ไป เราก็จะไปอำเภอท่าใหม่ไปถนนสุขุมวิทไปได้หลายเส้นทางนะครับ อยู่ไม่ไกลจาก ถนนสุขุมวิทประมาณ ยี่สิบ กิโลนะครับ ส่วนถนนฝั่งทางด้านนี้ ก็จะไปออก หาดเจ้าลาวนะครับ ไปบรรจบกับถนนเฉลิมบูรพาชนทิศนะครับ เรามาถึงที่ดินแปลงที่สองของเราแล้วนะครับ ที่ดินแปลงที่สองของเราก็จะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายของถนนนะครับ มีสิ่งปลูกสร้างมีบ้านหนึ่งหลังนะครับ แล้วก็จะมีลานกางเต็นท์ที่เป็นกระท่อมอยู่ประมาณสามหลังนะครับ ด้านหน้าติดถนนลาดยางชนบทความยาวขนานตามถนนก็ประมาณ ห้าสิบกว่าเมตรนะครับ ส่วนด้านหลังของแปลงที่ดินติดภูเขาเป็นแปลงที่สวยงามนะครับ ส่วนเอกสารก็เป็นโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ ราคาไร่ละ หก ล้านบาทนะครับ ราคาท่านสามารถต่อรองกับท่านเจ้าของที่โดยตรงได้ทั้งสองแปลงนะครับ ราคาได้เขียนบอกไว้อยู่ด้านหน้าคลิปแล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ ก็ได้เขียนบอกไว้อยู่ใต้คลิปอีกครั้งหนึ่ง ท่านสามารถกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น สระน้ำเป็นตาน้ำมีน้ำตลอดทั้งปีนะครับ น้ำใสและก็เย็นมากนะครับ ท่านที่สนใจที่ดิน ทั้งสองแปลงนะครับ นัดดูที่ดินได้ทุกวันไม่เว้นวันหยุด สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเราทางช่อง ที พี คนรักดี และทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ